นี่ครับ รังที่สอง เจอแล้วนะครับ
เก่งนะครับพรานเก่งได้ทำการตีผึ้งวี
ครับเดี๋ยวมาตีผึ้งวีเป็นออเดิร์ฟกันนะครับ
จุดไฟไม่ติดนะครับ
ผ่านเก่ง Channel นะครับ นี่
ผึ้งวีนะครับรุมกัน3คนเลยครับผึ้งวี
ใบจากมนเดียวเอาอยู่นะครับ
เข้าไปฟังเนอะ
โอ
อะไร
้ ผึ้งรังเดียวนะครับเราจะมาทำการ swinging กันนะครับ รังเดียว3 คน
หักเพราะว่าอันนี้ที่กูหักได้จบไปนะ อยู่น้องอ่ะ ที่ตะวันนั่นน่ะ โอ้ดี
อันนี้ได้เปลี่ยนมือนะครับ
เก่งกันนะ
พรานเก่งมือพ่น พานอาร์มมือตัด พานเซฟมือถ่ายนะครับผม ไปที่เรียบร้อย เขย่าครับเขย่าเขย่า
เขย่าไทเป้นะ ตัว
โอ้หัวน้ำเดือน5นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ ติดตาทุกลัง ไป เดี๋ยวเราไปตีของใหญ่ต่อออเดิร์ฟอันนี้ออเดิร์ฟพาไปดูกันนะครับ หลังที่สอง ของวันมันจะหน้าตาเป็นยังไง อ้าวพานอาร์มลงมารอแล้ว นี่ครับ รังที่สอง โอ้โห น้ำหวานสวยมากครับ มาครับสวยมาก
ผมขนาดนี้
มีบ้านกันนะอุ้ยดี
มองไม่เห็นผึ้งเลยดิฟ้าหลัง แบบ <laughs> น้อยจัด
ขายยังแน่นอยู่
เอาครับอันนี้น้องเซฟนะครับขึ้นไปแล้ว <laughs> จุดไฟให้หน่อย ดีนะไอเซฟมันขึ้นเก่งอะ เรื่อยๆเนาะใจเย็น ถุงใส่ถุงมือมันซูมไม่ได้วะ น้องหวังแตกนั่นน่ะมันข้ามแง่ข้ามแง่อยู่นะ
ไฟติดไฟติดไฟติด
เป่าเลยเป่าเลย
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวพอลงมามันนั่นไง ไม้แทงกลางบ้านเลย
หวังอะแต่แตกก็เดินไปไกล ชึบชึบชึบเงี้ยขม รังเล็กๆนะแต่แจ๋ว ครับผมเสร็จที่เรียบร้อย หลังนี้ใช้เวลา2 นาที เก่งเดินไปรับ ได้ป่ะน้อง ครับผม
หมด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 
นี่นะฮะ ส่วนหน้ารังน้อยๆนะครับรังน้อยๆ รังน้อยๆแต่ว่าแจ๋วครับรังนี้สุดยอดครับ
หิวแต่แจ๋ว
จ้าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ หน้าตาโหดร้ายตีผึ้งหลังน้อย
สอง อันแน่ แอมอยู่นั่น หัวน้ำอุ้มๆเลยครับ เดี๋ยวทำครบแป๊บหนึ่ง
น้องเต้ก็ได้ ขึ้น
ไฟติดแล้วนะ ไฟติด
เออโดนละ <laughs> เคยขึ้นแต่รังเคยขึ้นแต่ต้นใหญ่ๆต้นงงต้นงิ้วครับ <laughs> ตอนนี้ขึ้นต้นกระถินแล้วข้อมือขึ้นไม่ได้ครับ <laughs> ระหว่างมันติดอยู่2-3ที่อยู่นะน้องดูให้ดีนะ
ต้องทานหมวก เครื่องมิ้ม
3
สาม
มิ้นท์ลังนี้จะใหญ่กับเพื่อนนะมองดูแล้ว
ดูซะด้วยใครเจอ
<laughs> ดีคุยด้วยมีคุยเล็กๆด้วย ผ่านเก่งก็พยายามแย่ไฟ
โอ้ยเบาเบาเบา
<laughs> แย่ไฟให้ถึงก็เมื่อยแขนแย่แล้ว
เบาเบา
<laughs> วางนะน้องใจเย็นค่อยๆไป มันมีทั้งกระถินทั้งทวันนะที่มันเกาะ
อืม
เดี๋ยวเก่งดูดิเก่งดูน้องดิ
เดี๋ยวมองนี่
เบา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 อย่าขยันซักเลย เดี๋ยวล้างแตก
มองยิงอ่ะสองหลังสองปี
หลังปิดท้ายครับสำหรับวันนี้นะครับหลังปิดท้ายมิ้น ติดตะวันหลายกิ่งจัด
ติดกิ่งไหน อู้เชิงจะขาดนะ
ไม่เป็นไรค่อยๆมา เซฟข้างหน้าอันหนึ่งไหม เออนั่นแหละ ลงหน่อยลงหน่อยเซฟลงหน่อย เออนั่นแหละ โอ้ลุ้นไปด้วยถ่ายไม่ติดไม่เลยแล้ว เก่งเข้ารับมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บังน้องบังดูบนหัวแล้วดูบนหัวแล้วดูบนหัวแล้ว
ขันเก่งขันเก่ง
ผ่านเก่งครับผ่านเก่งรับพึ่งมิ้นให้เขาหน่อย
มารับครับ มารับด่วนครับ
<laughs> แบบนี้แบบนี้ วางน้องวางนะติดตะวันนะ
โอ้โห
เดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว่าแต่เดี๋ยวว่าแต่ผึ้งเลยคนก็เกี่ยว อย่าเพิ่งเขย่านะ
<laughs> ตีผึ้งหลวงไม่กลัวถ้าตีมิ้น <laughs> เอาครับพาเซฟหลงได้หรือเปล่าครับตอนนี้ โอ้แตกแตก ใช้คำว่าใหญ่มันน้อยไปคำว่า big size เอ้ยโห เอามือคู่นะมือคู่หน่อยนี่ว่าใหญ่แค่ไหน นี่นะครับโอ้โหเกินอุ้งมือนะครับ ค่อยๆเกี่ยว เดี๋ยวโดนตัวมากเดี๋ยวโดนตัวมากเดี๋ยว ตัวปีกขาด ยาวเลย เขา
ระวังเชิงขาดนะ
เฮ้ย
ออกแล้ว
อุ้ยน้ำหวานน้ำหวาน
โชว์นะครับโชว์น้ำหวานหน่อย โอ้โหสวยงามครับ
อีกหน่อยหนึง
ครับสวยงามครับผม
ไปคิครับ
สำเร็จครับปิดท้ายครับปิดท้าย
ยอด เจอมาอีกหลังหนึ่งนะครับทำท่าจะปิดทริปแต่ว่า เจอไว้อีกหลังหนึ่ง ต้องจัด
ลุงก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง มันได้คาดหรอก อยู่แค่นี้ก็แค่งามต้นเนี่ย เตี้ยมันได้แล้วถึงหน้า คาดเลยครับ ปุ๊บมัน เมื่อวานไปไล่ ถึงห้อง เดินผ่านไล่ต่อยเพราะอย่างนั้นแหละ ล่อนี่ผ่านไปแป๊บเดียวน้ำมาแล้ว โอ้ยอยู่แค่นี้ กางเกงเป้าจะแหก
งานเก่งหลอกประจำ งานอุ้มจำเลยประจำเลย ประจำเลยข่าวจั๊ว หลังเล็กหลังน้อยเทปกระจกเลี่ยม
เอาหมด นี่ ผ่านเก่งครับ ผ่านอาร์มครับกองเชียร์ คนนี้ไม่เกี่ยวเอ้ยยิ้มนะ